สวัสดีครับ สาระเร็ว channel ครับ วันนี้มาเซตค่าเวลานาฬิกา Casio รุ่น F108 เริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ รุ่นนี้จะมีแค่ 3 ปุ่มนะ ด้านซ้าย 2 ปุ่ม ด้านขวาอีกปุ่มหนึ่งนะครับ อันดับแรกเลยครับ กดซ้ายล่างครับ กดวน1ครั้งนะครับ เราจะเห็นว่าวินาทีกระพริบแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะ เราก็กด ขวาล่างนะครับ เปลี่ยนโหมดครับ ด้านหน้ากระพริบนะครับ เราจะตั้งเป็นบ่ายโมงแล้วกันนะ บ่ายโมงครึ่งครับ เราก็กดที่ ซ้ายบนครับ ไล่ไปเลยครับ เดินหน้าอย่างเดียวนะครับ บ่ายโมงครึ่งนะครับ 13 ครับ เสร็จแล้วก็กด ขวาล่างครับ เปลี่ยนโหมด กด ซ้ายบนครับ ซ้ายบนนะครับ เมื่อได้บ่ายโมงครึ่งนะครับ เราก็กด ขวาล่างเพื่อเปลี่ยนโหมดครับ เดือนนี้เป็นเดือน 11 นะครับ ก็กดซ้ายบนเลยครับ อีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะ เราก็กด เสร็จแล้วก็กดขวาล่างนะครับ เปลี่ยนโหมด ที่กระพริบนี่ก็คือเป็นวันที่นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 13 นะ 13 ก็กดซ้ายบน 1 ครั้งครับ เสร็จแล้วเราก็กด ขวาล่างเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ วันนี้เป็น วันอังคารนะครับ Sunday Monday Tuesday นะครับ กดซ้ายบนเลือกไปเลยครับ เสร็จแล้วก็กดขวาล่างอีกทีครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อเรา จบวงรอบเราก็กด ซ้ายล่างครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ วิธีการตั้งนะครับ ค่านาฬิกา Casio รุ่น F108W นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องสาระเร็วของเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ